สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูปูนะคะ วันนี้ก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ ภาพแฟชั่น illustration นะคะ กำลัง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะคะ กำลังจะออกเดินทางนะคะ ก็ถือกระเป๋าเดินทางแล้วก็กระเป๋าสะพายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันต่อเลยนะคะ ช่วง นี้นะคะครูปูก็จะลงสี ประตูนะคะ สีประตูสีฟ้านะคะ สีฟ้า ระบายด้วยพู่กันเบอร์ใหญ่ไปเลยนะคะ ระบายประตูนะคะ ช่วงประตูสีฟ้านะคะ นี่นะคะ ใช้ พู่กันเบอร์ 12 นะคะ ระบายเพื่อให้ ระบายได้ รวดเร็วนะคะ เพราะว่า จะ ใหญ่หน่อยนะคะ เป็นพู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ ก็มีใหญ่เบอร์ 14 นะคะ ก็มีนะคะ เบอร์ 20 ก็มีนะคะ ลอง หาดูเลยนะคะ ตามที่ เราต้องการนะคะ ใช้ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ก็คือถ้า พื้นที่กว้างใช่ไหมคะ เราก็ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ จะได้ระบาย ได้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ นี่ก็จะเป็น ประตูนะคะ ประตูห้องพักนะคะ นี่นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สดใสนะคะ ใครชอบสีฟ้าบ้างคะ สีฟ้าก็เป็นสีแห่งความโชคดีนะคะ ตามตำราเขาว่าไว้นะคะ ครูปูก็ฟังมานะคะ สีแห่งความโชคดี เวลาเรา ลองนึกดูนะคะ เวลาเราแหงนหน้ามองท้องฟ้าใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึก สบายตาสบายใจใช่ไหมคะ เวลาเรามองท้องฟ้านะคะ ยิ่ง ถ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ มีนะคะ สีฟ้าออก สีฟ้าแบบนี้มันเหมือนกับสีน้ำนะคะ ครูปูคิดทุกครั้งเลยนะคะ เวลาเราได้มองท้องฟ้านะคะ จะออกสีฟ้านี้นะคะ ก็จะ ถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เลยนะคะ เป็นสีฟ้าสดใสนะคะ ก็เป็น มองสิ่งรอบตัวนะคะ เล็กๆน้อยๆ มองสิ่งสวยงามรอบตัวนะคะ ก็จะทำให้จิตใจของเราเป็นสุขได้นะคะ ดังนั้นก็มองสิ่งสวยงามรอบตัวไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ใบหญ้านะคะ ท้องฟ้าสายน้ำนะคะ ทุกคนก็ ลอง นะคะ ฝึกมองสิ่งรอบตัวนะคะ จะทำให้จิตใจเราสดชื่นแจ่มใสนะคะ โอเคนะคะ เราก็ระบายต่อเลยนะคะ ส่วนกระเป๋านะคะ กระเป๋าเขาใช้สีน้ำเงินเข้มนะคะ กระเป๋าสะพายนะคะ มีทั้งกระเป๋าเดินทางและกระเป๋าถือนะคะ กระเป๋าสะพาย เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเข้มนะคะ ลงช่วงกระเป๋าสะพายก่อนนะคะ สีน้ำเงินเข้ม ลงกระเป๋า ผสมสีนะคะ ผสมสี ออกสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสายกระเป๋านะคะ ช่วงสายกระเป๋า เราก็ลงนะคะ ระบาย ใช้พู่กัน แอบงออีกแล้วนะคะ พู่กันนะคะ มีเนี่ยค่ะ ปลายแบบงอนะคะ เดี๋ยวเราต้อง <laughs> มีการดัดนะคะ ระบายไปดัดไปนะ <laughs> ระบายสีไปนะคะ ดัดปลายขนพู่กันนะคะไปนะคะ เพราะว่าแอบงอเล็กน้อยนะคะ แอบบางครั้งก็แอบงอเยอะเลยนะคะ ก็เลยต้องระบายไปดัดไปนะคะ นี่นะคะ พอเราดัดก็โอเค กลับมาเข้าที่เข้าทางหน่อยนะคะ ครูเคยเห็นที่ดัดของต่างชาตินะคะ ศิลปินเขามีที่ดัดปลายพู่กันนะคะ ให้กลับมาตรงเหมือนเดิมนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ แต่ว่าเราเอาปลายพู่กันไปวางแล้วมันก็จะกลับมาตรงเหมือนเดิมนะคะ ก็ดีนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ใช้พู่กันปลายแหลมอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ กระเป๋าสะพาย อ้าว รู้สึกว่าล้ำเขตแดนมาแล้วนะคะ ล้ำเขตแดนมาแล้วนะคะ ก็ซับออกนะคะ ส่วนสีอะไรนะคะ สีบันไดนะคะ สีบันไดใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ดีกว่านะคะ จะได้ระบาย นี่นะคะ พู่กันที่ครูบอกเบอร์ 14 ก็มีนะคะ เมื่อก่อนเราว่าเบอร์ 12 ใหญ่สุดใช่ไหมคะ เราก็ไปค้นพบเบอร์ 14 มานะคะ ก็รู้สึกว่าขนแน่นมากเลยนะคะ ยี่ห้อเซไกนะคะ ครูบอกว่าปลายเขาแหลมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาออกแบบมาดีมากเลยนะคะ คือปลายรวบแหลมอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่ก็เดี๋ยว ระบายผสมสีเทาลงไปหน่อยนะคะ ออกสี ฟ้านะคะ ระบายสีเทานะคะ ผสมเดี๋ยวครูปูผสมสีแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้สีเทากับสีน้ำเงินนะคะ ผสมกันนะคะ บันไดจะออกสีเทาๆผสมอมน้ำเงินหน่อยนะคะ เดี๋ยว เราผสมสีลงไปนะคะ เพื่อให้ ระบายบันไดนะคะ สีจะออกแบบนี้นะคะ โอ้ my god <laughs> ขออภัยค่ะ ของหล่นนะ นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ ระบายนะคะ ระบายช่วงบันไดนะคะ ว่าครูปูผสมสีได้แล้วนะคะ เป็นสีออก เทาอมน้ำเงินนะคะ แล้วก็ระบายสีช่วงบันไดเลยนะคะ ด้วยพู่กันเบอร์ 14 เลย รู้สึกว่าระบายได้เต็มพื้นที่อย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็ ผสมสีนะคะ ฝึกผสมสีนะคะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ ระบายกันต่อนะคะ ครูปูก็จะลง ช่วงนี้นะคะ ระบายเป็นสี นะคะ เทานะคะ สีเทาผสมสีน้ำเงินนะคะ ลองฝึกผสมสีดูนะคะ เราอาจจะจินตนาการในหัวของเราก่อนนะคะ ก่อนที่จะเป็น ผสมกันออกมาจริงๆ เราลองคิดนะคะ ใน ผสมสีใน หัวของเราก่อนนะคะ <laughs> งงไหม ครูปูพูดงงไหมคะ คือแบบเราคิดจินตนาการว่าสีนี้กับสีนี้นะ ผสมกันมันจะออกมาเป็นสีอะไรนะ ลอง ใช้วิธีนี้ดูนะคะ แล้วเราก็จะสนุกนะคะกับการพอเรา คิดนะคะ อันนี้ครูปูใช้วิธีคิดแบบนี้นะคะ เวลาเราคิด ผสมสีในหัวของเราก่อนนะคะ พอเรามาผสมสีจริงๆ แล้วก็ออกมา เหมือนสีต้นแบบเลยนะคะ มันก็จะเกิดความสนุกสนานนะคะ ในการ ใช้ความคิดนะคะ ใช้ความคิด ในการที่เราจะ ผสมสีให้ออกมาเหมือนกับต้นแบบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวครูปูลง สีบันไดนะคะ สีบันไดนะคะ ระบายสีบันไดไปก่อนนะคะ ให้ทั่วนะคะ พู่กันปลายแหลมก็จะระบายได้ง่ายด้วยนะคะ ปลายไม่แยกออกมานะคะ เราก็จะระบายสีได้ง่าย งงไหมคะ บันไดยัง เดี๋ยวเรา ใช้ สีเข้มนะคะ ตัดนะคะ เราระบายสีอ่อนไปก่อนนะคะ ระบายสีบันไดให้ทั่วเลยนะคะ เราค่อยมาตัดเส้นนะคะทีหลังนะคะ นี่ก็ จะเป็น ช่วง นี้นะคะ นี่ก็เป็นช่วง สีของบันไดนะคะ ระบายให้ทั่วก่อนเลยนะคะ ผสมสีน้ำเงินลงไปหน่อยนะคะ น้ำเงินกับ เทาผสมกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นสี ของบันไดนะคะ ต่อไปเราใช้สีน้ำเงินเข้มนะคะ น้ำเงินเข้มผสมสีดำนะคะ เป็น ยังระบาย ให้เสร็จก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ สีเทากับสีน้ำเงินผสมกันนะคะ เราก็จะได้สีของบันได นะคะ ลงมานะคะ เดี๋ยวครูระบายให้ ทั่วก่อนนะคะ ผสมสีน้ำเงินลงไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆใช้พู่กันเบอร์ใหญ่เลย แล้วก็ระบาย ทุกคน ก็ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของเรานะคะ ออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็ ลองวาดหารูปที่แบบ เกี่ยวกับการ ถือกระเป๋าเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนที่ครูปู นำมาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนได้มีแรงบันดาลใจ และก็มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์กันนะคะ ในการที่เราจะ สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ในสไตล์แบบของเรา นี้บันไดระบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ค่อยมาใส่แสงเงาทีหลังนะคะ มองออกไหมคะว่าเป็นบันได <laughs> ครูเริ่ม นะคะ ก็ ลองดูนะคะ ลองดู สีเทากับสี น้ำเงินนะคะ คราวนี้เราจะใช้สีเทาลงตรงนี้นะคะ สีเทานะคะ ลงช่วง ลูกบิดนะคะ ที่ล็อกนะคะ ใช้สีเทานะคะ ลง ไฟล์นะคะ จากนั้นเราก็ ตรงนี้ก็เป็นสีเทานะคะ ช่วงขอบหน้าต่างนะคะ ลง ส่วน ราวบันไดเป็นสีขาวนะคะ ราวบันไดเป็นสีขาว เราก็ ค่อยเน้นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรา มาใส่แสงเงาที่ใบหน้าเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ แสงเงาที่ใบหน้าเราใช้สี น้ำตาลแดงนะคะ ลงแสงเงาที่ใบหน้านะคะ นี่นะคะ ลงแสงเงาที่ใบหน้าเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ช่วงคอนะคะ เราก็ใส่แสงเงาด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงใต้จมูกนะคะ ก็ลงแสงเงานะคะ นี่นะคะ ก็ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วง ข้างใต้คางนะคะ ส่วน ดวงตานะคะ เราก็มาเพิ่ม แสงเงา สีน้ำตาลเข้ม ขึ้นมาอีกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ครูปูก็ระบายให้ทุกคนชมกันประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ครูปูจะตัดเส้น ให้ดูทีหลังนะคะ แล้วก็จะลงในชุมชนนะคะ วันนี้ก็ ระบายให้ชมกันประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ